สวัสดีค่ะ เริ่มมีแท็กมัมหมี่สิ้นใจเกิดขึ้นในทวิตกันแล้วนะคะ หลังคุณยุนยงริมได้อัพรูปภาพเป็นช่อดอกไม้สวยๆ ซึ่งแท็กชื่อน้องลิซ่าทาง ไอ จี แล้วก็เหมือนมา spoil ไกลๆ โดยติดแฮชแท็กว่า Magazine Shoot ซึ่งก็เลยทำให้แฟนโอ้กันอีกรอบนึงนะคะ ว่าสรุปน้องลิซ่ามีถ่าย magazine อีกเล่มกับทาง Bvlgari ใช่หรือไม่ เพราะว่าคุณยุนยงริมมาค่ะ ผู้ซึ่งเป็น Senior Manager ด้าน Marketing and Communication ของ Bvlgari Korea เนี่ยเขาได้แท็กว่า coming soon ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งก็หมายความว่าเร็วๆนี้นี่แหละ แล้วก็แอดมินคิดว่าเดี๋ยวเราคงต้องรอดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยน้องลิซ่าจะถ่ายแคมเปญกับทาง Bvlgari ลงแฟชั่นนิตยสารเล่มใด แต่ที่แฟนๆสงสัยอีกเรื่องก็คือดอกไม้ช่อนี้ค่ะ ส่งให้น้องลิซ่าของพวกเราเมื่อไหร่กันแน่ อันนี้คือเหตุการณ์วันนี้หรือไม่ หรือว่าเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าคุณยุงยองริมเขามาอัพรูปตามทีหลัง เพราะว่าถ้าวันนี้น้องลิซ่ายังถ่ายงานอยู่ที่เกาหลีอยู่เลย มันอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะ ที่น้องจะได้บินไปร่วมงาน ANDAM FASHION Award พรุ่งนี้ ซึ่งงานนี้ก็เป็นงานที่น้องตั้งตารอที่จะได้ไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสิน ในเวทีการประกวดที่ทรงคุณค่านี้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะได้ connection จากแบรนด์ต่างๆเพิ่มเติมอีก แต่โดยส่วนตัวแอดมิน แอดขอรอลุ้นถึงพรุ่งนี้ละกันนะคะ ไม่อยากแบบทำร้ายจิตใจกันเลยอะ่ะ เพราะบอกตามตรงว่ายังหวังอยู่ลึกๆนะคะ ว่าน้องน่าจะได้ไปงานนี้ เพราะว่าคำว่า see you soon ให้คุณพ่อปีเตอร์นี่แหละ เอาจริงๆ ถ้ามันไม่มีคำนี้ก็คงไม่หวังขนาดนี้นะคะเอาเดี๋ยวยังไงก็ใจเย็นๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอดูกันอีกทีพรุ่งนี้นะ แต่ที่น่ายินดีมากๆเลยแอดว่าคือเรื่องที่น้องจะได้ถ่ายแคมเปญ Bvlgari กับทางนิตยสารอีกเล่มหนึ่งนะคะ อันนี้เรามารอลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าน้องจะลงนิตยสารแฟชั่นอะไร แล้วก็ของประเทศไหน อบอกกันตรงว่าดีใจแล้วนะคะ ที่จะได้หวีดน้องกันยาวๆต่อเนื่องอ่ะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ